สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับเราก็มา DIY กันนะครับนะ DIY เตาปิ้งย่างนะครับนะจากถังน้ำยาแอร์นะครับนะทำเองได้ง่ายๆเลยครับนะอุปกรณ์ก็มีไม่กี่อย่างครับไม่กี่ชิ้นนะก็อันดับแรกเลยถังน้ำยาแอร์นะครับนะ ถังน้ำยาแอร์ที่ไม่ใช้แล้วหมดแล้วนะครับย้ำต้องหมดแล้วนะครับนะถ้ายังไม่หมดเปิดทิ้งให้หมดเลยนะครับหมดเปิดทิ้งไว้สัก 4-5 วันนะครับนะเสร็จแล้วให้ชัวร์นะครับเอาน้ำนะครับใส่เข้าไปนะแต่ส่วนมากมันจะใส่ไม่ค่อยเข้านะครับนะเราก็ใส่เปิดทิ้งไปให้หมดแค่นั้นเองนะครับนะ อันดับแรกนะครับมาเจาะรูกันก่อนเลยนะครับนะ เจาะรูท่านจะใช้โฮซอก็ได้นะครับนะถ้ามีโฮซอนะครับถ้าไม่มีก็นี่เลยครับ หินเจียนะใบตัดบางนี่แหละครับนะ ก็บากนะครับบากให้เป็นรูปดอกจันนะครับนะเสร็จแล้วก็ค้อนตอกเลยครับ นะ จะได้รูปหน้าตาลักษณะประมาณนี้นะครับนะ นี่นะครับตอกเลยครับ นะ ก็เครื่องมือที่เครื่องไม้ที่ต้องใช้นะครับถุงมืออะไรต้องมีนะครับเพราะว่าทำงานกับเหล็กคมนะ ใส่แว่นด้วยนะครับนะการสะเก็ดไฟเข้าตานะครับนะ ผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับนะทำงานโดยประมาทนะครับตอนที่ยังเด็กๆนะครับประสบการณ์ยังน้อยนะ โดนเข้าไปนะครับนะ ปรากฏว่าสะเก็ดไฟกระเด็นเข้าตานะ เบื่อต้องไปนอนโรงพยาบาลเลยนะครับ นะจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ เนี่ยครับเสร็จแล้วก็ตอกให้เป็นรูปประมาณนี้นะครับหรือใครจะตอกให้กว้างกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ถ่านว่าท่านใช้ถ่านประเภทอะไร นะครับ ถ้าถ่านอัดก็ถ่านอัดมันจะก้อนใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถตอกรูใหญ่ๆได้เลยนะ แต่จริงๆไม่จำเป็นหรอกครับรูแค่นี้ก็พอนะครับ นะจากนั้นตัดถังนะครับนะถังน้ำยานะครับเป็นรูปประมาณนี้นะครับ นะ ตอนแรกก็ตัดบากหน้าก่อนนะครับ อันนี้คือชิ้นส่วนด้านหน้านะฮะชิ้นส่วนถาดที่จะไว้ใส่พวกไม้ฟงไม้ฟืนอะไรพวกนี้นะครับ นะเราก็ตัดเลยครับ ใช้ใบตัดบางนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับนะท่านต้องพยายามตัดให้ตรงๆนะเอามือให้ตรงๆเลยครับอย่าบิดนะถ้าบิดปั๊บใบมันจะแตกนะ จะต้องพยายามเลี้ยงให้ตรงๆเลยนะครับนะตัดเป็นเส้นตรงเท่านั้นนะครับ นั่นนะครับก็มาใส่ด้านหน้านี้เลยนะครับ นะจะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ นะ จากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็มาทำตัวขากันนะครับ นะตู้เชื่อมนะครับ ตัวนี้ปรับไฟได้เลยครับ ปรับสัก100ก็ได้ครับ 110ก็ได้นะ เพราะว่าเหล็กค่อนข้างหนานะครับ จากนั้นนะครับนะตัดเหล็กมานะครับ แล้วก็ทำเป็นขามันนะฮะ เหล็กตัวนี้ใช้เหล็กกล่องนะครับ ขนาด 3/4 คูณ 3/4 นะครับ หรือใครมีเศษเหล็กอะไรก็แล้วแต่เราอะนะครับนะ แล้วแต่ว่าจะมีเหล็กอะไรอยู่ในบ้านนะครับ เป็นเศษชิ้นสั้นๆนะครับ นะ แต้มไว้ก่อนนะครับ ตอนแรกนะ ยังไม่ต้อง เชื่อมให้ติดดีเลยนะครับ แค่แต้มเอาไว้หาตำแหน่งก่อนนะครับ นะ เพราะอันนี้เราเป็นการกะเอานะครับ ไม่ได้วัดไม่ได้อะไรนะครับ นะ เสร็จแล้วลองตั้งดูนะครับ นะ ผมรู้สึกว่าขามันกระดกกระดิกสูงไปนิดนึง นะครับ ก็เลยกางขาเพิ่มนะครับนะ กางขาออกอีกหน่อยนะฮะ จากนั้นมาเชื่อมขอบในเลยนะครับ อันนี้ผมตัด ตัวตัดตอนตัดข้างบนนี้นะครับ ไม่ได้ตัดให้ดูนะ ขออภัยด้วยนะครับ นะ ก็ตัวที่เรา ตอกเจาะรูไว้นะครับ มาเชื่อมติดด้านในเลยนะครับ บ่ามันจะลงพอดีเลยนะครับนะ กับขอบตรงกลางนะฮะ นะครับ แล้วก็เชื่อมถาดหน้านะ อย่างที่บอกเลยครับ แต้มไว้ก่อนนะฮะ แต้มไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันโอเคลงตัวหมดทุกอย่างแล้วค่อยมาเชื่อมซ้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้แต้มมาพออยู่ก่อนนะครับ เผื่อมีอะไร ผิดพลาดยังไงจะได้รื้อออกง่ายนะ เนี่ยนะครับ ก็ต่อไปก็ใส่หูครับ หูก็มาจากถังนี่แหละครับนะ บากด้านมุมออกนิดนึงนะ เพื่อให้มันเข้ารูปนะครับ เสร็จแล้วก็เชื่อมเลยครับนะ เชื่อมแต้มไว้ก่อนนะครับ อย่างที่บอกนะ แต้ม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 ไว้ก่อนนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องเชื่อมไม่ค่อยติดนะ เนื่องจากว่ามันมีสีนะครับนะ ก็เอาลวดเชื่อมนะครับ เขี่ยๆก่อนเลยครับนะ ยังไม่ต้องประกบชิ้นงานไปนะครับ เขี่ยกับตัวถังก่อนเลยนะฮะ นะครับ แล้วส่วนที่ขาดไปก็เอาลวดเชื่อมแก๊สนะครับ มาเติมนะ ก็เรียบร้อยแล้วครับนะ จากนั้นใส่ตัวรอง หม้อนะครับด้านบนนะ ตัวนี้เวลาดัดก็ใช้ ตัวปากกาจับงานนะครับ กับตัว ประแจนะครับ ค่อยๆดัดนะ ดัดให้โค้งเข้ารูปนะครับ ใช้เหล็กเส้นกลมนี่แหละครับมาดัดนะ จะได้มาประมาณนี้นะครับ จากนั้นทำฐานรองครับ เนี่ยนะครับ อย่างที่เห็นนะ อย่างที่เห็นในรูปนะครับ ใช้ตัว ด้ามประแจเลื่อนนะครับ ดัด นะ แล้วก็ใช้ตัวประแจนะครับ มาเก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ทำหมดเลยครับ 3 ด้านนะฮะ แล้วก็เชื่อมติดไปนะครับ แล้วก็มาขัดเก็บงานครับผม ขัดเก็บงานรอยต่อนะครับ หลังจากที่เชื่อมย้ำจนแน่นหนาดีแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับนะ ก็คือการพ่นสีนะครับนะสีที่พ่นด้านในนะครับ เป็นสีพ่นสำหรับทนความร้อนนะครับนะ ตัวนี้มีขายใน Lazada นะครับ ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับนะ เป็นสีเฉพาะนะครับ ถ้าใช้สีตัวนี้ใช้สีธรรมดาพ่นเนี่ย ใช้สักพักหนึ่งมันจะไหม้นะครับ แล้วมันจะลอกนะฮะ เราต้องใช้สีที่เขาไว้พ่นเตาโดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้เขาว่าทนความร้อนได้นะครับนะ ปกติใช้ผม มีไว้ทำงานพวกพ่นถ้อยเสียอะไรพวกนั้นนะครับนะ เราก็มาประยุกต์พ่นเตาเลยนะครับ จริงๆสเปคเขาก็เขียนไว้ให้พ่นเตานะฮะ เราก็พ่นเก็บไปเลยครับ ด้านในนะครับ ใช้ตัวนี้พ่นหมดนะฮะ เสร็จแล้วด้านนอกก็ใช้สีธรรมดาพ่นเอาก็ได้ครับ นะจุดที่สัมผัสกับ ความร้อนมากๆก็ใช้ตัวนี้พ่น นะ จุดที่ด้านนอกธรรมดาพวก หูหิ้วพวกอะไรพวกนั้นก็ไม่เป็นไรครับนะใช้สีธรรมดาได้นะครับ นะครับ แล้วก็ได้แล้วนะครับนะเป็นเตาปิ้งย่าง DIY นะครับนะทำเองได้ง่ายๆเลยนะครับนะไม่ยากครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ